สวัสดีค่ะ ก็มีเพื่อนๆเนาะ ทักเข้ามานะคะในช็อตสั้นบอกว่า ดูยังไงอะใจตัวเอง เห็นยังไง เห็นใจตัวเอง <laughs> คือมันมีช็อตสั้นนะคะ คือบางทีเราก็ไปเห็นไปเจออะไรมาในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ หรือว่าในห้องแชทสด หรือว่าอะไรแบบนี้ไปเจอโน่นเจอนี่อย่างเงี้ย เห็นเพื่อนๆเขาแบบทะเลาะกันว่าให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นเหมือนกับแค่คำพิมพ์แต่ เพื่อนอีกคนนึงเขาก็เหมือนกับว่า อืม เอาเป็น เอาเป็นเอาจัง เอาจริงเอาจังทะเลาะกันจนเกิด เขาเรียกว่าฟ้องร้องกันหรือว่าอะไรขนาดนั้น เราก็แบบ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละ ก็เลยว่า อืม ก็เลยอยากจะยกประเด็นตรงนี้ขึ้นมา แล้วเผอิญไปโพสต์แบบสั้นๆน่ะ <laughs> ทีนี้ก็มีเพื่อนที่เขาติดตามเราเนาะ มาว่า เฮ้ย ดูยังไง เออ ดูใจ เห็นยังไงอะ เห็นใจเจ้าของ เออ ไอ้เราก็แบบเนาะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้เราก็เลยจะเอาคำนี้แหละมาขยายให้เพื่อนที่ถามเข้ามาฟังนะคะ คือเอาแบบเบสิกเลยเนาะ ร่างกายของเราอะ มันมีธาตุสีเนาะ คือแต่ละคนธาตุน่ะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ เวลาที่โดนกระทบมีอารมณ์มีอะไร ให้สังเกต ถ้าใครสังเกตอารมณ์ ไม่ได้อะ คือมองไม่เห็น มัน มันมองไม่ชัด ก็ให้ดูที่กายก็ได้ค่ะ เออ กายของเรานี่บางคนแบบ เฮ้ย เริ่ม เริ่มโกรธและ เริ่มไม่พอใจแล้ว บางคนเนี่ยธาตุน้ำมันจะแรงเนาะ เหงื่อเนี่ยออกมาเต็มเลย นั่นแหละค่ะ ให้ลองสังเกตนะ เพราะว่าทุกคนจะไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ อ่า บางคนก็ร้อนเลย หน้าร้อนขึงขังขึงขังฮึดฮัดฟึดฟัดขึ้นมาเลย นั่นแหละ คืออย่าทิ้งกายค่ะ อืม เห็นไหมตัวเองมัน คือเขาแสดงออกมาให้เห็นแล้วนะ แค่เราไม่สังเกตเขาก็เท่านั้นเอง เพราะว่าอารมณ์มากระทบปุ๊บเราก็ต้องใส่เขาปั๊บเลย มันก็กลายเป็นแบบ มันทะเลาะกันแบบไร้สาระจนกลายเป็นเหมือนคดีความเกิดการฟ้องร้องกันนะนั่น แล้วมันได้อะไรกันขึ้นมาล่ะคะ นั่นแหละ ก็อยากจะบอกว่าใจเย็นๆกันหน่อย หันเข้ามาดูที่ใจตัวเองเนี่ย อันนี้มันได้ประโยชน์นะ มันจะทำให้ตัวเองอะเบาขึ้น แล้ววิธีการดูคือตอนแรกเขาจะแสดง แสดงที่กายออกมาตรงนี้ก่อนนะ แล้วทำไมเราถึงบอกให้แบบเพื่อนๆแบ่งเวลา สักห้านาที สิบนาทีเนาะ เอาช่วงที่เราไม่เหนื่อยเกินไปอะค่ะ ไม่จำเป็นแบบแบบว่าอะไรนะ ก่อนนอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ขอแค่ให้ว่างเถอะ ว่างไม่มีภาระ ต้องให้คิดเยอะนะคะ เหมือนกับเราเดินทำความสะอาดบ้าน หรือว่าเดินชมนกชมไม้ในสวนอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นมัน มันไม่ทำให้เราเหนื่อยจนเกินไป แล้วก็ดูเลยค่ะ ดูกายดูนะ มัน มัน มันเดินไปก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง ก้าวที่สาม คือดูอะ ไม่ให้มันหลงคิดไป แต่งเรื่องปรุงเรื่องสังเกตไหมเวลาเราเดินไปโอ้ยเราก็ มีความคิดโผล่ขึ้นมาวุบวับวุบวับนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ อยากจะให้เห็นตรงนี้นะมันจะได้ไม่เหนื่อยเยอะหรือว่าถ้าใครเกิดมีเวลาก่อนนอนถ้าไม่เหนื่อยมากนักก็ไปนั่งเอาอย่างนั้นก็ได้ค่ะหลับพอหลับตาโอ้โหความคิดพรั่งพรูลงขึ้นมาเลยอะนั่นแหละค่ะก็ให้เขาไปดูตรงนั้นก็ได้มันทำได้บทนะอืมไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิอะไรแบบขึงขังอะไรเยอะขนาดนั้นก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าหากถ้า ใครจะมีเวลาไปนั่งสมาธิตรงนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะเพราะว่ามันอยู่ในระบบเนาะทำให้เป็นระบบทำให้เคยชินพอเขาเคยชินเดี๋ยวเขาก็จะทำงานของเขาเองทำโดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งในเวลานั้นถ้าถึงเวลาเขาก็ทำเคลื่อนเขาจะเคลื่อนเข้าสมาธิของเขาเองนั่นคือ อีกสภาวะหนึ่งที่เขาได้รับการฝึกและการอบรมมาแล้วเอาละค่ะวนมาหาตัวใจเนาะพอมีตัวนี้เสร็จมันก็จะมีสมาธิอันตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือตัวตั้งมั่นค่ะ มันก็เหมือนกับ อา อารมณ์ที่มันไหลไปเนาะ อารมณ์ที่แบบโดนกระทบแล้วไหลแบบโอ้โหจะเอาคืนจะเอาคืนตัวนี้มันมันพุ่งพุ่งขึ้นมา เออมันก็เหมือนกับน้ำอะน้ำตกที่มันไหลแรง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 มากแรงจริงๆถ้าไม่มีไอ้ตัวตั้งมั่นตัวนี้ขึ้นมาเราจะไหลไปตามกระแสน้ำเลยนะ จะไหลไปเลยค่ะ คือมันจะเห็นเลยนะถ้าถ้าเรามีเวลาทำตรงนี้ไม่ต้องรอเลยค่ะไม่ต้องรอให้ถึงตอนกลางคืนไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ เออเหมือนเราทำงานจดจับปากกาอยู่ก็จับก็เขียนอะไรเงี้ยได้แล้วนะหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆค่ะแล้วจะเห็นแล้วพอ พอเห็นบางคนเขาก็ยังไม่อะไรมากมายก็ไม่เห็นแค่กายเห็นไหมเขาแสดงออกมาให้เราเห็นแล้ว ว่าอือหือโกรธหน้าดำหน้าแดงคือมันร้อนอุณหภูมิในร่างกายมันร้อนมันพุ่งมันพุ่งพล่านเลย ทีนี้พอมีสมาธิตัวนี้เสร็จแล้วมันจะเห็นอารมณ์ค่ะอืมคือมันจะเป็นเหมือนมวลพลังงานอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนที่เขาจะเห็นอีกนะคะนั่นแหละบางคนมันก็ มาคลุมที่บริเวณรอบศีรษะหรือว่าบางคนก็มาที่ใบหน้าอย่างเดียวหรือว่าบางคนก็คือหุ้มไว้ทั้งตัวหรือบางคนอาจจะมาจ่อที่กลางหน้าอกคือมันแล้วแต่ขอแค่เราไม่ทิ้งกายเพราะถ้ามีกายเขาก็จะเห็นอารมณ์ตัวนี้มันจะเป็นมวลพลังงานขึ้นมาเลย นั่นแหละค่ะว่าเราถึงย้ำให้กับเพื่อนๆว่าเสียสละเวลาหน่อยไม่จำเป็นต้องไปแบบก่อนนอนเอาเอาจริงๆนะ พวกเรานี่เป็นฆราวาสนะคะบางคนก็ออกไปใช้แรงงานจนเหนื่อยอะมันเหนื่อยกายแล้วมันพอมาถึงจะไม่นั่งสมาธิโอยหลับค่ะต้องยอมรับนะมันหลับจริงๆนอกจากที่เขาไม่เพลียจริงๆแล้วว่า อ่าใช้แบบความคิดเยอะๆมันเพลียสมองเพลียสมองนี่เพลียกว่าร่างกายอีกนะ หลับกลางอากาศเลยล่ะค่ะเห็นไหมเวลาคนเขาขับรถทำไมเขามีถึงมีแบบ ภาษาเนาะหลับในนั่นแหละค่ะคือสติมันดับมันมันมันตัดพรึบแล้วก็ตัวนี่ยังขับรถอยู่เลยคือมันดับกลางอากาศเลยนะเคยเป็นอยู่ค่ะเคยเป็นอยู่อันนี้คือเพลียมาก ภาพมันดับกลางอากาศเลยอย่างนั้นแหละ ก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องรอให้มันเหนื่อยขนาดนั้นน่ะเออ ขอแค่มีเวลาแค่ลัดในมือน่ะ ดูเลยค่ะดูเลยความคิดมันจะวิ่งปั๊บริมกลับมาหาตัวกลับมาหาตัวเองเลยค่ะกลับมาหาที่กายตัวเองเลยนั่นแหละค่ะ สะสมไปเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นมันอย่างที่เราบอกไปอะเนาะเห็นที่กายก่อนแล้วทีนี้ มันก็จะไม่เกิดปัญหาไงคะก็เห็นเหมือน เพื่อนๆเนาะเวลาไปไลฟ์สดไปโน่นไปนี่ก็มีการแบบทะเลาะกันเถียงกันจนเกิดประเด็นจนมองหน้ากันไม่ติดจากที่แบบเป็นเพื่อนที่รักที่สนิทกันก็กลายเป็น ให้มีเรื่องมีราวอะไรกันขึ้นมาอย่างนั้นเราก็ไม่อยากจะเห็นเพื่อนๆแบบ หรือว่าคนที่เราพอจะรู้จักเนาะต้องทะเลาะกันอะไรแบบนี้เป็นประมาณเนี้ยค่ะก็กลับมาดูที่ตัวเองเย็นได้มันก็จะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่เกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วธรรมะมันอยู่กับชีวิตประจำวันเลยนะถ้าใครมีธรรมะมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเย็นขึ้นไม่เกิดเรื่องเกิดราวจริงๆนะคะอันนี้เรื่องนี้ ก็ลองเอาไปคิดเอาไปพิจารณาไม่ต้องรอเลยค่ะไม่ต้องรอให้ถึงเวลาโน่นเวลานี่ทำเลยค่ะแล้วแล้วจะเห็นแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไปเป็นพระพรหมไปโน่นไปนี่มันไม่เป็นหรอกอย่าลืมนะพวกเราเป็นฆราวาสอยู่ ถึงคุณจะทำได้อ่าสักชั่วโมงเสร็จแล้วคุณก็ต้องต้องแบบเหมือนกับว่าต้องออกมาใช้ชีวิตประจำวันไอ้ตัวใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละมันจะทำให้เรากระทบกับอารมณ์ได้เยอะมากเลยอะ มัน มันต้องเหมือนกับว่ามันมันไม่เป็นมันไม่เป็นหรอกค่ะมันต้องนู่นฤาษีชีไพรรุ่นพันปีนู่นแหละ คือเขาไม่ทำอะไรเลยพอเขาแบบออกมาจากสมาธิก็มามันมาบางคนก็มากินอาหารมาโน่นมานี่แล้วก็กลับเข้าไปสมาธิ กลับเข้าไปที่สมาสมาธิต่อนั่นแหละเขาก็เลยไม่ค่อยจะกระทบอารมณ์อะไรยังไงหรือว่า คือถ้ามันถ้ามันเห็นนะมันเห็นมันเห็นร่างกายเห็นอารมณ์ตัวนี้เสร็จแล้วนะ มันก็จะ เออเราก็ไม่ขอพูดให้มันลึกกว่านี้เนาะอยากจะให้เพื่อนๆเห็นเองนะคะพอเขาปล่อยเขาวางเสร็จนะเออ มันก็จะไปเห็นในสมาธินะทีนี้มันจะเกิดการปล่อยการวางในสมาธิมันจะมีตัวไปของมันเองค่ะ เออก็ถ้าพูดลึกไปกว่านี้กลัวเพื่อนๆเอาไปปรุงไปแต่งแล้วก็เหมือนกับว่าไปจำไปจำคำพูดของเราเอามาพูดพูดพูดต่อมันไม่ใช่จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมเห็นธรรมเนี่ยมันต้องเกิดจาก สิ่งที่ตัวเองไปเห็นนะ ไม่ใช่สิ่งที่จำจากคนอื่นเอามาพูดหรือว่าไปท่องจำจากตำรามาพูดมันคนละอย่างกันเลยเอาจริงๆนะเหมือนกับที่เราก็ชอบฟังคนโน้นคนนี้เพื่อนๆคนไหนปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปฟังอย่างนี้เนาะ บางทีเราเอามันมันเหมือนกับว่ามันรู้มันเห็นกันนะคะเออมันเข้าใจกันเรานี่ได้ปิติเออล้นสาธุท่วมหัวเลยว่าสิ่งที่เขาเอามาพูดมันคือความจริงมันจริงออกมาใจของเขาจริงๆอ่าเหมือนกับว่าท่านมีอยู่ท่านนึงเนาะท่านก็ทำงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่แหละแต่ว่าท่านไปโดนเหมือนกับอ่าหลอกหลอกโอนเงินนะคะสแกมเมอร์เสียเป็นหลายล้านเลยนะนั่นแหละท่านก็เหมือนกับนักข่าวไปสัมภาษณ์นะคะพอสัมภาษณ์เสร็จท่านไม่ได้สนใจจำนวนเงินที่ให้สัมภาษณ์นั้นเลยนะ แต่เรามาสะดุดใจตรงที่ว่าท่านเข้าไปกราบพระอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะอาจารย์ของท่านนั่นแหละ แล้ว พออาจารย์ถามว่าเรื่องทุกข์อ่ะเออเรื่องทุกข์ว่าใครเป็นคนไปกรรมอ่ะ เออเราขอพูดคร่าวๆเนาะเราก็จำเนื้อความไม่ค่อยได้ค่ะ พอไปถามว่าใครเป็นคนไปกอดตัวทุกข์ตัวนี้ล่ะแล้วตายไปเอาไปได้ไหมแค่นั้นแหละคือสภาพตอนนั้นมันทุกข์มากๆเลยอ่ะมันทุกข์สุดๆเลยอ่ะมันท่านกำลังจะเหมือนกับอืมจะไปแล้วอ่ะถ้าคือคือเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนที่สะสมมาแล้วจะเอาไปใช้ในชีวิตบั้นปลายชีวิตมันจะกำลังจะไปแล้วคือกะจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วล่ะอะไรประมาณนั้นนะ นั่นแหละพอเข้าไปหาพออาจารย์ท่านกระแทกมาเท่านั้นแหละ มันหลุดพลั่วออกไปเลย เพราะอะไรเหรอคะเพราะว่า อ่าท่านน่ะ มีพื้นฐานของการทำสมาธิอยู่แล้วทำในรูปแบบทำในระบบอยู่แล้วค่ะแล้วพอออกมาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยพอโดนกระแทกอารมณ์เท่านั้นแหละ มันก็จะเห็นแล้วก็พลั่วออกมาเลยแล้วอากิริยาอาการที่มันหลุดออกนะ มันเหมือนกันค่ะ แล้วสิ่งที่ท่านพูดออกมามันพูดออกมาจากใจแล้วคนที่มันตกกระแสเดียวกันเขาจะรับรู้กันได้ค่ะว่าคนนี้พูดออกมาคือของจริงนะสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่สร้างขึ้นแต่งขึ้นไง นี่แหละค่ะทำไมท่านถึงยอมรับกัน ก็นั่นแหละค่ะก็อยากจะให้ เพื่อนๆได้เห็นเองเนาะถ้าพูดไปเยอะเดี๋ยวไปปรุงไปแต่งจริงๆแล้วมันปรุงมันแต่งไม่ได้นะเพราะทุกอย่างมันออกมาจากใจจริงๆค่ะ อย่าไปกลัวนะอย่าไปกลัวเพราะว่าเราฆราวาสอย่าไปกลัวว่านั่งเกินไปมีเยอะค่ะ <laughs> เพื่อนๆก็บอกว่าเอ้ยนั่งเยอะเกินไปเดี๋ยวเป็นโน่นนี่ไม่เป็นหรอกเราออกมาใช้ชีวิตประจำวันมันต้องกระทบพออารมณ์ตัวนี้มันหลุดพึกจิตมันพลิกปั๊บพอเข้าไปในในในสมาธิมันก็จะมีอาการพวกนี้เหมือนกันนะ คือมันมีทางไปของมันค่ะเราบอกเลยว่ามันมีวิธีไปของมัน วิธีไปของมันนี่คือเขาต้องเห็นเอง เขาต้องเป็นคนวางเอง จิตก็คือใจของเรามัน เออ มัน มันต้องวางเอง เออ ตอนแรกมันก็จะมีการช่วยอยู่แหละ พอช่วย ช่วยเสร็จ สักพักนึงมันก็จะเบื่อ อ่ะ แล้วแต่มึง <laughs> กูไม่ไปกับมึงแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เสร็จแล้วมันก็วางของมันเอง เพราะว่าไม่ให้ค่ามันไงคะ เออ ไม่ให้สำคัญเหมือนกับสมาธินั่นแหละ ลึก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 ลงไปเท่าไหร่ มันก็เห็นความต่างระดับในสมาธินี้เขาก็วางไปเรื่อยๆไง เอ้ย กูไม่เชื่อมึงหรอก เอ้ย กูไม่เชื่อมึงหรอก นั่นไง เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วคือ เขาเห็นแค่สมาธิเคลื่อนแค่นิดเดียวแค่เนี้ย เขาก็เห็นความไม่ ความแบบ ความไม่เที่ยง ความแบบเปลี่ยนแปลงในตัวสมาธิแล้วนะ นั่นแหละคือ อันนี้คือเราพูดสำหรับตัวที่เราเห็นนะ ตัวที่เราเห็น แต่ว่าเราก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นมากกว่า เพราะว่าถึงเราทำยังไงเราก็แบ่งให้เพื่อนไม่ได้ไง <laughs> ก็ได้แต่ประคับประคองกันไป อย่ามีเรื่องมีราวกันเด้อ เป็นห่วงค่ะ เนาะ ยังไงเพื่อนเรายิ่งมีน้อยอยู่ <laughs> เท่ากำมือนี่ <laughs> เพื่อนในโซเชียลนี่ก็มีไม่กี่คนเองนะ นั่นแหละค่ะที่รักกันเนาะ อ่า สนิทกัน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ